เรามาดูในข้อนี้ครับ x ส่วน a บวก y ส่วน b มีค่าน้อยกว่า1นะครับเขาให้หาค่า x นะครับอันนี้คือโซนหาค่า x ของสมการนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำจัดตัวที่ไม่ใช่ x นะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งให้หมดนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกที่เราจะกำจัดนะครับก็คือตัว y ส่วน b นะครับ y ส่วน b นี่มันบวกกันอยู่เห็นไหมครับ เราจะย้ายไปอีกข้างหนึ่งนะครับก็บวกกันอยู่เราก็ย้ายไปเป็นเท่าไหร่นะครับเป็นลบนะลบ y ส่วน b นะจากบวกก็ย้ายไปเป็นลบนะครับต่อไปนะครับต่อไปเราเห็นไหมครับว่า x มันทำไมอยู่ครับมันหารอยู่กับ a ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการทราบค่า x อย่างเดียวนะ เราทำไมครับเราก็ต้องทำไมครับย้ายค่า a ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจากหารกันอยู่ก็กลายเป็นคูณนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ด้านนี้เรามีอะไรอยู่นะครับ y 1ลบ y ส่วน b นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องย้ายจากหารนะครับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็กลายเป็นคูณคูณก็ต้องคูณทั้งหมดถูกไหมครับนะคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วย a นะ คูณด้วย a เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้ x มีค่าเท่ากับ1ลบ y ส่วน b นะครับคูณ a นะครับเป็นคำตอบของข้อนี้ โอเคไหมครับนะโซนได้แล้วนะเป็นค่า x